กูถามหน่อยดิ ทำไมมึงชอบบาสวะ
มันเป็นอย่างเดียวที่กูทำได้ดีแหละมั้ง ตอนกูชนะนะ กูดีใจเหี้ยๆจนเหมือนตัวลอย
เหมือนเวลาที่กูเล่นดนตรีแล้วอิน คนฟังก็อินไปตามกับเราด้วย กูก็รู้สึกคล้ายๆแบบนั้นอะ มันเหมือนกันปะวะ
ไม่รู้ว่ะ แม่งอธิบายลำบาก มึงต้องลองเอง
งั้นมา
มาอะไรวะ
อ้าว ก็เหลือเวลาไม่กี่วัน สอนกูสิ กูอะ อยากสัมผัสความรู้สึกแบบที่มึงว่าเหมือนกัน
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ